ตมนีจ<ส>ีตะกบิะัไปาลยุหลายสาตดอเรี้กวไปากไบูวมาหลายุคหลายสัยมีไทยปาแสมัพี่จุดด้ไหนครับเนี่ยเออเลขอะไรครับเนี่ย ปาีนาราหมอทุกคนนด้นจะน้าี้ปากีาก่อที่เ,เราจะไปจุดกอบุญเอกอดบุญใจแล้วก็มาสิดทอแั่กอนกอบุญัดาการดายก่ออใอันนี้อันนี้จุดประทัดแก้บนเรื่องอะไรครับเนี่ยมาไหวมดามาไหวขอพรใช่ไหมได้เรียกอะไรครับเนี่ย ศูกับห้านนย์เก้าสี่ห้าหนึ่งเอาเสียงดวงเนาะวันนี้เฮงเฮงปังปังนะครับที่หนึ่งสามสิบล้านเลยค่ะเพอสามสิบล้านเลยอื้เอเอาเงินมาช่วยทำบุญกุศลด้วยมาจากไหนเนี่ยมาจากกรทมเลยอืออือแต่อาจารย์นักษาวนักชายติดทอก่อนลูกไอ้หนูติดทอก่อนด้านโนดนเลยครับด้านโนดนเลย มดอกกุหลาบแดงมาแก้บนเรื่องอะไรครับเนี่ยอ๋อพอดีติดต่อธนาคารเลยครับเรื่องที่ได้เดีธนาคารและท้วจะได้เป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วสำเร็จผลเอาเอากุหลาบกี่ดอกครับมาแก้บนหนึ่งพันดอกครับหนึ่งพันดอกมาจากไหนครับเนี่ยมาจากอุตรัดดิ์ครับมาจากอุตรัดดิ์เลยโอ้แล้วเราเดินทางมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ยมาครั้งที่แล้วก็บแล้วก็ครันนี้มาแก้บนเลยอ๋อ สำเร็จนะขอเรา